มาในการใหญ่เขาก็ใส่สเตย์ตัวนี้กับโซ่สเตย์มีสองเส้นนะ ก็เลยเอาโซ่ใส่แทนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สลิงลอยนะครับเดี๋ยวจะไปสลิงไปโอบใต้ท่อนะครับผมแล้วก็มัดแล้วก็หิ้วขึ้นเบิ่งนะครับผมเด้อ มัดโซ่ให้มันดีๆ กระจายสามทางให้มันเฉลี่ยกัน เฉลี่ยแล้วปะ โอเคเนาะข้างในก็มีน้ำอยู่แต่จะส่งสินักอยู่ดอก
เป็นยาว
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับผมได้รับภารกิจมาอีกภารกิจหนึ่งครับมาให้มาใหญ่โอ่งมาสั่นว่าเป็นโอ่งตัวนี้ปะ ฮะ ว่าเป็นแมนนั่นแหละ โอ้มันคืออยู่ถึงเนี่ยสระเอา โอ่งนี่ปะครับ นี่ปะ โอ่งนี่ปะ อ๋อ แมนอะไรเอา
ที่เอาไปทางเลย รถสบุโย
เอา มาเบิ่งดู โอ้ยมันคือฝังดินแท้ฝังนี่ สิบ่ได้งัดขึ้นก่อนบ่ ฝั่งนี้ฝังดินได้นี่ เอามันมีอีกอย่างอยู่ข้างในนี่เลี้ยงหยัง ฮะ เพิ่นเลี้ยงหยังไว้นี่
จะไปแล้ว กบ นะ
ก็บ่ ฮะ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ
มาที่พุ่นบ่มีน้ำแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองเอาน้ำไปก่อน เลี้ยงหยังไว้เกาะ
บ่แล้ว
มันคือมีจอกมีเนี่ย
โอ้ตะกี้ก็เลี้ยงแล้ว ตายมาแล้ว
โอ้ มาในการใหญ่เขาก็ใส่สเตย์ตัวนี้กับโซ่สเตย์มีสองเส้นนะ ก็เลยเอาโซ่ใส่แทนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สลิงลอยนะครับเดี๋ยวจะไปสลิงไปโอบใต้ท่อนะครับผมแล้วก็มัดแล้วก็หิ้วขึ้นเบิ่งนะครับผมเด้อ แต่เบิ่งวิธีการง่ายเด้อครับเด้อไปเป็นจังไดเด้อ นะเอาสลิง โซ่ไปมัดครับ อ่ะหลังจากที่ทำการมัดแล้วนะครับผมก็ มัดโซ่ให้มันดีๆ กระจายสามทางให้มันเฉลี่ยกัน เฉลี่ยแล้วปะ โอเคเนาะข้างในก็มีน้ำอยู่แต่จะส่งสินักอยู่ดอก เอามาพี่บันนี้ฮัน อ่าครับผมตา ขึ้นแบบง่ายๆครับผมแต่ก็ยังหนักอยู่เพราะมีน้ำเนาะ มันกันมีมีน้ำมีน้ำหนักอยู่ข้างในก็ประมาณสัก ร้อยกว่าโลแหละ อ่าตั้งเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวสิย้ายเข้าไปข้างในครับผมเดี๋ยวไปวางไว้ให้ลูกค้าครับผม ก็บ่ได้ย้ายยากเนาะย้ายโอ่งเนาะ บ่ได้สิมากิ้งให้มันแตกเนาะ โอ่งคู่มือนี่แบบนี้หายากเลยดิ บ่ค่อยมีเลยนะครับ ย้ายเข้าไปข้างในให้มันว่า เอา เอาหูมันไปทางไหนอยู่บ่หูระบาย
เกี่ยวกับหู
บ่เกี่ยวหูเอา
เออว่าจะตั้งได้
เอาออกมาข้างนอกซื่อๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิย้ายเข้ามาเลยบัดนี้ ดึงนะพูดขึ้นนะพูด มันเข้าไปในร่องบ่ เฉลี่ยแล้วมันบ่ ได้อยู่ ไปอีกปะ พอแล้วปะ อ่าปลดเลยแกะเลย
ว่าล่ะเดี๋ยวโค้งออกจังได๋
เออ
สิมาปรับดิ
เสียปรับดินที่ลงหันดิ เฮ็ดกำแพงแล้วเอาดินดันดินเข้าบ่ครับอ๋อ
เออสิปรับ
ปรับดินให้มันเสมอเข้าตัวนั้นที่
จะบอกไปขอคืน ค่อยยกบ้าน
เฮ็ดอีกหลังนึงบ่ครับ
เออเฮ็ดหลังหนึ่งเที่ยง้
โอ ก็เลยหาวิธีออกที่ออกยังไง
งานการคนงาน
เออ แม็กดึงให้มันอ้อมดึงออกไปข้างนอก เออ ดึงสลิงออกไปเลย
เวลาเขามาเวลาเฮ็ดได้
ครับผม
ตั้งได้
อ๋อยากครับ เก็บขึ้นรถเลย จะได้ไปเซ็นเช็คอยู่นี่ อบต โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการย้ายโอมย้ายไหเนาะ ในเซกาเฮาก็คิดกับบ่หลายนะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้แล่นมาไกล หน่วยละห้าร้อยครับผมถ้าผู้ใดอยากใช้บริการในเซกาเด้อย้ายในเซกาเด้อถ้าย้ายไปทางอื่นก็ บวกค่ารถไปครับผมพันหนึ่งเป็นอย่างต่ำนะครับผม ถ้าออกนอกทางไกลๆเนาะ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดดอกว่าสิว่าย้ายไปปานนั้นเนาะ ส่วนหลายเขาย้ายจะอยู่ในเซกานี่แหละนะครับผม ในตัวอำเภอนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ